สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็จะมานำเสนอในเรื่องของแขนกลอัจฉริยะ ซึ่งแสงแขนกลอัจฉริยะอันนี้เนี่ยมันอัจฉริยะยังไงต้องไปดูกันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยได้ทำขึ้นมาเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่กันเลยทีเดียว นะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยไอ้แขนกลเนี่ยมัน ทำ หน้าที่อะไรแล้วก็มีส่วนประกอบมีอะไรหรือมีอุปกรณ์อะไรยังไงกันบ้างไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ เริ่มแรกเลยทีเดียวนะครับก็จะเป็นอันนี้ตะแกรงนะครับนะฮะตะแกรงป๊าบมาดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหล็กเหล็กรูธรรมดาเรา ของเรานี่เลยนะครับเหล็กรูธรรมดาเลยนะแล้วก็มาประกอบกันส่วนนี้ก็จะเป็นมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ ดี ซี นะครับใช้ทั้งหมดด้วยกันอยู่สามตัวเห็นไหมครับมีมีทั้งหมดด้วยกันสามตัวตัวที่หนึ่งตรง ปลายด้ามนะครับข้างล่างแล้วก็ ตรง ส่วนนี้นะครับ นี่ตรงส่วนนี้นะครับมีเอ่อถ่ายมุมนี้จะเห็นชัดนะครับ อ่าแล้วก็จะมีสายไฟเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนี้ผมเอากระดูกงูรัดเข้าไว้นะครับ นะฮะ หลังจากนั้นแล้วนะครับมันก็จะมีอะไรครับนี่ตัวปุ่มตัว อ่าปุ่มควบคุมนะครับก็คือปุ่มปรับแขนซ้ายขวาปุ่มยกแขนขึ้นลงปุ่มหมุนตะแกรงปุ่มทอดนะครับก็มีอยู่สี่ปุ่มด้วยกันนี้ก็เราก็ต้องเขียนโปรแกรมเข้าไปควบคุมของมันนะครับก็คือจะเป็นโปรแกรม Arduino ของเรานั่นเองนะครับตัวต่อมานั่นก็คือ บอร์ดนะครับอันนี้นะครับบอร์ดแดงของเรานะบอร์ดแดงของเราเป็นอย่างนี้นะครับนี่ นะ อันนี้บอร์ดแดงนะครับข้างๆบอร์ดแดงก็จะเป็นอะไรครับเป็นรีเลย์นะครับเป็นรีเลย์ นะนี่เลยนะครับเป็นรีเลย์รีเลย์ก็มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ หกตัวด้วยกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทอดไก่กันดูนะครับเริ่มแรกก็ เริ่มแรกก็จะเป็นไก่ป๊อปกันก่อนเลยนะครับไก่ป๊อปอันนี้จะเป็นชิ้นค่อนข้างที่จะใหญ่สักนิดนึงนะเพราะว่าไอ้ชิ้นเล็กๆพอดีไปซื้อแล้วมันหมด ก็เลยเอาชิ้นใหญ่มาเลยจะได้กินให้อิ่มๆนะฮะไปดูวิธีการทอดกันเลยนะครับว่ามันแขนกลอัตโนมัตินะ ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมันใช้งานได้จริงขนาดไหนอ้าวเห็นแล้วน่าจะเซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียว นะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็จะเอาไก่ใส่เข้าไปนะครับสามชิ้นด้วยกันประกอบไปด้วยชิ้นที่สองแล้วก็ชิ้นที่สาม นะครับหลังจากนั้นแล้วเดี๋ยวเรากดปุ่มนะครับกดปุ่มทอดทันทีเลยปั๊บ นี่นะครับมันก็จะหมุนมาเลยตอนนี้น้ำมันเดือดแล้วนะครับ อ่ากระทะทองแดงเดือดไปแล้ว อ่าปึ๊บนะครับนี่หย่อนลงไปเลยนะครับ นะครับหย่อนลงไปแล้ว นะ เราจะใช้เวลาในการทอดไก่ป๊อปทั้งหมดหนึ่งนาทีด้วยกันเพราะเราเขียนโปรแกรมไว้ที่หนึ่งนาทีถามว่า มากกว่านี้ได้ไหมได้แต่ไก่มันจะไหม้นะครับซึ่งจากการทดลองก่อนหน้านี้นั้นพบว่าไก่ป๊อปจะใช้เวลาในการทอดคือหนึ่งนาที นะครับเมื่อครบหนึ่งนาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะยกแขนขึ้นมา รอก่อนนะครับตอนนี้หนึ่งนาทีนะครับ ไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับนี่โอ้กำลังเดือดเลยนะครับตอนนี้ ทอดกำลังเดือดเลย ตัวนี้นี่สามารถช่วยให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ทำอาชีพขายไก่ป๊อปนี่ ได้อย่างดีเลยนะครับนี่ยกขึ้นมาแล้วนะครับ ยกขึ้นมาอัตโนมัติเลยทีเดียวอ้าวเอาจานรองครับจานรองโอ้โหจานรองนะครับนี่ หมุนมาแล้วนะครับปั๊บ อ่าแล้วก็จะเทเลยนะครับนี่ นะครับจะเทเลย อ้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็ได้เป็น ไก่ป๊อปทันทีเลยนะครับอ่าดูดูตะแกรงนะครับเมื่อเทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ามันก็จะหมุนกลับมาเป็นที่เดิม โป๊ะอ่านะครับอ่าก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับอันนี้คือแขนกลนะครับแขนกลอัตโนมัติที่ไว้ใช้สำหรับในการทอดไก่ป๊อปกันเลยทีเดียวถามว่าจะทำให้มันใหญ่กว่านี้ได้ไหมได้นะครับแต่อันนี้เป็นตัวทดลองกันก่อนเป็น อ่า อี พี หนึ่งก่อนแล้วกันนะถ้าเกิดเป็น อี พี สองเมื่อไหร่เดี๋ยวจะ นำมาให้กับทุกท่านได้ชมในครั้งต่อไปสำหรับ อี พี นี้นะครับก็คงจะมีไว้เท่านี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวเราค่อยไปติดตาม อี พี สองแล้วกันว่าจะมีไหมหรือว่าไม่มีในครั้งต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ